โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้คุณก็อยู่ผมนะครับ Mistyboyz และวันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Dead by Daylight Mobile เช่นเคยครับผมโอเคครับวันนี้ผมจะมารีวิวทุก perk ของชิบุระยูอินะครับโอเค มาดูตัวใหม่ของเรา มาดู perk ก่อนครับนี่ perk แรกครับก็จะเป็น perk เบรกนำโชคนะครับเบรกนำโชคจะเริ่มทำงานทุกครั้งที่คุณได้รับบาดเจ็บคุณจะไม่ทิ้งรอยเลือดเอาไว้เป็นเวลา 150 วินาทีครับ เบรกนำโชคจะปิดใช้งานอย่างถาวรตลอดทั้งเกมเมื่อเวลารวมดังกล่าวหมดลงนะครับคือแบบว่า มันหมดลงอ่ะบอกไว้ยังไงวะ คือมันใช้ได้150วิครับแต่ถ้าหมดถึง150วิแล้วมันก็จะหายไปครับ perk เนี้ย
Okay.
มาดู perk ที่2ครับเอา perk นี้ก่อนแล้วกัน perk ผ่าขวากหนามครับก็คือ คุณทำสิ่งต่างๆได้อย่างรวดเร็วเมื่อพบคนกำลังมีปัญหานะให้แรงบันดาลใจในการ ฟันฝ่าอุปสรรคไปได้คุณจะได้รับเอฟเฟกต์สถานะเร่งรีบครับก็คือแบบทำอะไรเร็วขึ้นน่ะ เมื่ออยู่ภายในระยะ6เมตรจากผู้รอดชีวิตที่ถูกจับตัวไปทำให้มีความเร็วการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น 7% ครับความเร็วการดิ้นของผู้รอดชีวิตที่ถูกจับก็จะเพิ่มขึ้น 20% เหมือนกันครับโอเคคือแบบเพื่อนเราจะดิ้นเร็วขึ้นแล้วเราก็จะวิ่งเร็วขึ้น 7% ครับออกแนวแบบว่าเหมือนโฮป ประมาณเหมือนโฮปเลยครับ โอเคครับมาดู perk ที่3ครับเป็นทีเด็ดเลยนะ perk เนี้ย ก็จะเป็น perk ทุกวิถีทางครับคุณยืนหยัดเพื่อตัวเองและใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คว้ามา เพื่อสร้างโอกาสนะ perk เนี้ย คือ perk ยกไม้นั่นแหละอ่ะพูดง่ายคือ perk ยกไม้ครับ คือเราจะใช้ perk เนี้ยเข้าไปใกล้ไม้นะใกล้ไม้ที่ล้มแล้วเราก็ใช้ perk เนี้ย คือมันจะยกไม้ขึ้นครับใช้เวลา4วินะ แต่จะมี cooldown 140วิครับคือ cooldown ก็เยอะอยู่นะเกือบ2นาทีเลยนะ perk เนี้ย โอเคครับ มา ส่วนเส้นไหว้ผมจะเป็นเพิ่มแต้มแล้วกันครับโปสการ์ดติดสแตมนะ ส่วน ของผมจะเป็น พยาบาลแล้วกันครับโอเค ขอดู โอ้โหประวัติยาวนะเนี่ยไม่อ่านหรอกเนาะโอเคพร้อมแล้วครับพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับผม โอเคครับตอนนี้เราเข้ามาสู่กันในเกมแล้วนะครับในด่านของทานทรมานนะฟาร์มโควิน โอเคด่านนี้ก็เปลี่ยนใหม่เหรอเขาเปลี่ยนใหม่ทุกด่านปะเนี่ย ฟาร์มโควิน มีโทเทมปะไม่มีห้องวีโอ้โหผมไม่อยากเล่นใกล้ห้องวีเลย ใครเขาวิ่งตามผมวะเนี่ย ปั่นก่อนแล้วกัน โอ้โหไม่ perfect โอเคไม่มีไม้เลยเหรอตรงนี้โอ้โห ไม่มีไม้ save ตัวเองเลยครับเครื่องนี้ จบไปแล้ว ลุยโอวู โอนี้เหรอ ผมได้ยินเสียงแบบเหมือนคำรามอะ โอนิกิริปะเนี่ย ทำไม skill check มันกดยากจังเนี่ยกดไม่ perfect เลยอะ โอเค เดี๋ยวต่อไปผมจะมารีวิวตัวของโอนี้นะคือผมซื้อมาแล้วนะโอนี้เนี่ย แต่ยังไม่รู้เลยครับว่าเล่นยังไงนะ เขาบอกว่าเล่นเหมือนเลื่อย แล้วผมเล่น ผมกดขอบข้างอ่ะเขาบอกว่าไงกด จองข้างให้เลื่อยมันควบคุมเลื่อยอ่ะ ผมกดไม่ค่อยดีเลยดิ น่าจะหนักกว่าเรื่องอย่างนี้โอนี้เนี่ย <laughs> โอเค killer เขาทำอะไรครับเนี่ย ปั่นชิวเกิน เกมนี้มี killer ปะครับ อยากยกไม้จัง เพื่อนเราก็ฮิวเสร็จเป็นที่เรียบร้อย แต้มจะตันแล้วครับ โอ้ย ใครจะเล่นอ่ะเพื่อนจะเล่นล่ะ ชิปหายแล้วไง อารมณ์เหมือนจุกเรื่อยปะเนี่ย เฮ้ย ใจเย็นไอ้หนูโอ้โหเสียงยังดังเลยครับโอนี้ เลยป้ายก็มาว่ะ เล่นยากแต่ไม่รู้จะเก่งไหมนะโอนี้เนี่ย เสร็จเสร็จเสร็จ สวยครับ เดี๋ยวผมไปยกไม้โชว์แล้วกันนะ
Okay.
นี่นะ ยกไม้ ล้ม นี่ โอ้โห เป็นไง ตัวเนี้ย <laughs> ส่วนมากเขาจะออก perk ยกไม้กันนี่แหละครับ ตัวเนี้ย
Okay.
ปั่นก่อน โอเค แต้มเต็มแล้ว ผมไม่ปั่นแล้วนะ แต้มเต็มแล้ว ผมวิ่งหาโทเทมดีกว่าครับ ไม่ก็รอช่วยเพื่อนดีกว่านะ นี่ไงโทเทม อัปเดตมาใหม่หาโทเทมไม่เจอเลยอะคือแบบว่า map มันเปลี่ยนไปครับ เนี่ยผมก็ไม่รู้นะตอนนี้ผมอยู่ไหนเนี่ย หลังบ้านใหญ่ที่มันจะเป็นเนินนะ ตรงนี้จะเป็นเนินนะ แล้วก็มีเล้าหมูตรงกลาง แต่ตอนนี้ไม่รู้หายไปไหนแล้ว มันเปลี่ยนไปเรื่อยเลยอะ ตรงนี้ไม่มีไม้หรอ อย่างเซ็ง อุ้ยโทเทม ไล่ข้าวโพดคือแบบว่า ดูดิ มันเป็นแบบว่าใครจะมาเนียนไล่ข้าวโพดนะครับ บอกเลยนะ หมดสิทธิ์ หมดสิทธิ์เนียนสุดๆ มันไม่เนียนแล้วนะ ดูดิ มันมองเห็นครับ คือ Nurse เนี่ยแบบว่าน่าจะบิงผ่านแบบว่า บิงตีได้ง่ายๆเลยนะเนี่ย ทางโล่งเลยเนี่ย อ๋อนี่ไงคือ เข้าเนินออกแต่ว่ามีเล้าหมูตรงนี้แท้เล้าหมูก็ยังอยู่นะ ตรงนี้ก็จะเป็นแมทเทพกันแหละ killer เขาก็น่าจะเป็น killer ฝึกเล่นเหมือนกันครับ อะไรอะ ใครอะยุยเหมือนกันเหรอ มายุยหน้าตาเป็นกันอะหน้าตาไม่น่ารักเลยอะ <laughs> วิโทเทม อะไรนาย โอเคโอเค ไปกัน ไปไหนอะนาย นายไม่ออกประตูเหรอ เฮ้ยมีคนเจ็บมีคนเจ็บ โดน stop ไม่ใช่โดน stop ดิโดน run นาย อย่าวิ่งนาย เขาวิ่งไปไหนของเขาวะเนี่ยหยุดเถอะ อุ๊ยสะดุดอะไรวะน่ะสะดุดหินล่ะ ตายแล้วนะบอกเลยตายแล้วนะ เอ้า ผมว่ามีคนแตกว่ะทุกคน นั่นไง เดี๋ยวรอติเขาหมดก่อนนะครับ อันติเขาหมดยังอ่ะ อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันอ่ะ เจอกันนะ บ๊ายบายนะ ผมไม่รู้ว่าอันติเขาหมดยังอ่ะ เขาหันมาอันติแต่ผมอ่ะเจอกันไปแล้วเพื่อนเจอกันครับ อีกคนนึงก็ออกไปแล้วโอเค โอเคครับ ก็ได้อยู่ โอ้โหคนเมื่อกี้ไม่แทงหลังด้วย มาขึ้นมาเวลเท่าไหร่10เวล10เวล11เอาเป็นตัวนี้แล้วกัน ขึ้นมา2เวลนะ โอเคครับเป็นไงกันบ้างครับชอบกันหรือเปล่าครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับหรือมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย